ยาวไปครับยาวไป see you
กด subscribe ให้น้องตุลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเข้าสู่ช่องต้นพาเข้าครัวค่ะ
ตุนเข้าครัวนะครับ อ่า
ค่ะ
อ่า อี พี นี้เรามาทำอะไรน้องตุน
จะมาทำ หลามไก่
หลามไก่นะครับ คือนะครับวิธีทำมาหลามไก่อะมันเป็นส่วนมากนะเขาจะเข้าไปในป่านะน้องตุนนะ
ใช่
แล้วไปทำแล้วคือไม่ต้องมีหม้อไม่อะไร อ่า เขาจะใช้นะครับ ไม้ไผ่นะ
เขาบอกไม่ไผ่
อ่า ครับผม
ไม่เคยกินเลย
วิธีทำครับเดี๋ยวเราจะบอกคร่าวๆนะครับ อ่า เครื่องปรุงน้องตุนมีอะไรบ้าง
มิ่ง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะ
ยำ แล้วค่ะก็เทศ
แล้วก็มีเครื่องเทศนะ อ่าเกลือครับผม
เกลือ แล้วก็ผงนัว
ผงนัว อ่า ไอ้รสดีนิดหน่อยนะแล้วเราก็จะใส่ผักนะครับ
ได้
อ่า เป็นใบมะกรูดข่าตะไคร้นะ
นี่ค่ะ
ต้นหอมผักชีนะ
เทศ
แล้วก็เราใช้ไก่ครับ หลามไก่นะวันนี้
ไก่
อ่า ก็คือ อ่า เดี๋ยวเรานะครับจะตำนะตำเครื่อง
ทำเครื่อง
ตำเครื่องแล้วก็เราจะมาคลุก
คลุกกับไก่
ไก่แล้วเราจะไปยัดใน
กระบอก
กระบอก อ่า แล้วเราจะเอาไป
ยัก
เผา อ่า เผาเหมือนข้าวหลามนะน่ะเขาเรียกว่าหลาม หลามไก่ โอเค พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว let's go
Go แล้วนะคะก็ตำเสร็จแล้วค่ะ
นี่ครับเราตำเครื่องเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาปรุงนะน้องตุนนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่เลย
คลุกกับ
ฮะ
คลุกกับหรือว่าตะหลิวอ่ะ
คลุกกับอ่า ไม่คลุกกับไอ้นี่เดี๋ยวใส่น้ำไปนิดนึง
ตะหลิว
เดี๋ยว โอเค นะครับ เราปรุงรสไปหน่อย ใส่รสดีไปหน่อยดิ เดี๋ยวดู เออ
มากเลย นี่คือเหรอ
นิดนึงนิดนึง อ่า คือเราจำเป็นต้องปรุงข้างนอกนะครับ
ว้า
เพราะว่าเราไอ ไม่สามารถชิมได้เหมือนอยู่ในหม้อนะ เพราะว่าเราใช้หลามนะ ใช่ไหมอ่า เดี๋ยว
อยากรู้จังหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเห็น
เดี๋ยวก็ชูรสไปหน่อยหนึ่งช้อนนะครับอ่า
จะเผ็ดไหมอ่ะถ้าใส่พริก แห้ง
มามามาไม่เผ็ดครับไม่เผ็ด อ่า นี่เราก็นวดไปเรื่อยๆก่อนครับ นวดไปนวดไป
นวดต้องใช้มือไม่ใช่เหรอ
ว้าว เอ๋แล้วนวดใช้ทัพพีก็ได้ นี่ นี่นะครับ ยาวไปยาวไป อืม นี่ครับเดี๋ยวเราก็ใส่ผักไปเลย
นี่ด้วย
อันนั้นอันไม่อันนั้นเดี๋ยวเราแต่งไอ้โรยใส่ข้างนี้ อ่า นี่นะครับ อือหือ หอมแต่ไอ้ใบมะกรูดครับ ว้าว นี่นะครับ อือหือ เราคนกันไปเรื่อยๆก่อน ยาวไปยาวไป เดี๋ยวเราจะใส่กระบอก อืม อืม ว้าว อืม นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ อืม นวดไปเรื่อยๆครับ นวดไปเรื่อยๆเดี๋ยว พอก่อนพอก่อน
นะคะก็จะใส่ในกระบอกค่ะ
นี่นะครับ เราคนมาสิบห้านาทีได้แล้วคือได้ได้กลิ่นหอมมากๆหอมผักหอมอันนี้แต่มันยังอันนี้เอาครับ เดี๋ยวเราใส่ใส่ในกระบอกเอาน้องตุนถือก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียว ถือก่อนพอแป๊บ
กระบอกใหญ่ๆใส่ก่อน
อ่า เอาบอกใหญ่ๆมาเลย มา นี่ครับเราจับยัดเลยนะครับ ว้าว ว้าว
เสียงอะไรอ่ะ
อืม อืม
<laughs>
กบอะไร <laughs> ร้องงี้
จบอะไรร้องเสียงดังมากเลย
เฮ้ย เต็มแล้วอ่ะ นิดเดียวเองอ่ะ นี่นะครับเราใส่ไม่ต้องเต็มนะ ให้มันนี่ก่อน
นิดเดียวตรงไหน
อ่ะ อ่าไม่ ยัดไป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 น้องตุนได้กลิ่นหอมไหมน้องกลิ่นหอมไหม
แล้วไป หนูได้กินเหมือนน้ำพริกแล้ววันนี้อะทำใส่ทำอะไร
นี่ครับ เอ้ย
ไม่ได้เหรอ
เอ้ยอย่าบอกว่าเต็มแล้วนะ อ๋อยังยัง ยังยังใจเย็นๆเดี๋ยวเรามาติด
แล้วใบตองแห้งแล้วทำ
เอามาปิดฝาข้างบนนะ
อ๋อเป็นฝา
อ่า
เมื่อกี้พูดถึงใบตองเลย
อืมครับนี่ครับ นี่ อือหือ ว้า โอเค
ข้างล่างมันยังไม่เต็มมันยังไม่เต็มแน่
ยังไม่เต็มอ่ะเต็ม
ลองก่อน
โอ้ เออใช่
<laughs>
ไม่เต็ม เยอะเลยอ่ะ
ใช้นิ้วอย่างเงี้ยฟังเสียงข้างบนมาข้างล่าง
อ๋อ มันกวงใช่ไหมตุน
<laughs>
โอ้โห
เจ็บนิ้วเลย ไม้ไผ่
<laughs> เอา ใส่ข้อไว้สักสองอัน <laughs> โอ้ย ว้าวสองแล้ว มา เอารูใหญ่ๆ
มีแค่อันนี้เล็กสุดแล้วอันนี้กลาง
นี่ นี่ครับนี่ครับว้าว ว้าว มันหอมนะหอม หอมอะไรตัวเขาเรียกอะหอมผักหอมนะไอ
หอมต้นหอม
ต้นหอมผักชีอ่าผักชีใบเลื่อยอ่าใบมะกรูดนะ
ใบเลื่อย ใบเลื่อย
ใบมะกรูดใบมะกรูดโอ้โหหอม หอมมากๆเลย
ใบเลื่อยด้วย
ว้าว
กระบอกสุดท้ายใส่ได้หรือเปล่า
ซีโอ นี่ครับ สามแล้วครับ เราใส่ห้านะไม่ตอนแรกว่าเราจะเอา <laughs> เอาข้าวนะ เอาข้าวมาหลามด้วยแบบว่ายังไงอะเอาหุงอ่า แต่ดูแล้วมันน่าจะ ไม่พอแล้วครับเนี่ย ถ้าใส่นี่เดี๋ยวเราใส่ข้าวสักอัน ลอง ไม่ได้แล้วอะ เต็มหมดแล้วอะ อืม เต็มหมดแล้ว เออน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราลองหุงข้าวสักอันไหมตุน ฮะนะ อ่า
ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวสวยเราข้าวสวยก็ใส่สักอัน อ่าอย่างนี้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหุงข้าวครับอ่านะอ่าไก่ไก่เราได้
อ่า เดี๋ยวข้าวเราไม่พอ
สี่หลามนะนะมาตุนนะ นี่ผักใส่ ผักใส่หน่อยดิโอ้
หักหมดแล้ว
เรายัดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ว้าว นี่ครับเราใช้ใบใบตองแห้งนะ
พัน
ใบตองแห้งยัดเลย
เฮ้ยง่ายจังเลย
ว้าวหนึ่ง เอาน้องตุนลองยัดดูดิได้ไหม นี่อย่างนี้ตุนมาทำอย่างนี้แล้วก็พับ พับแล้วก็ใส่เลย อ่า ทำเป็นไหมน้องตุนทำเป็นไหม ฮะ อ่าใส่ ว้าว ได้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 ถือว่าได้ถือว่าผ่านผ่านอ่าอีกอันหนึ่ง มามา เดี๋ยวจะออกอันนึง ออกอันนึงเดี๋ยวเราใส่ข้าวอ่าเดี๋ยวเราปิดข้าว ได้ไหม
อืม
ว้าย ใช่เหรอตุน
ใช่ค่ะ
โอเค see you นี่ครับสี่อันนะเดี๋ยวเราจะไปจุดเตาเผากัน see you
ก่อนจงมาช่วยจุดไฟให้ฉันหน่อย ตอนจงไป
ครับผม <laughs> ตอนนี้ครับข้างนอก
ฝนตก
ฝนตกครับเออเราก็เลยนี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่ไอ้หลามแล้วนะครับเนี่ยครับ อ่า โอ้ย นี่ครับเราก็ ในบ้านเลยครับอย่างนี้เลย โอ้
คนละสอง
โอ้
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตุนเดี๋ยว
หนู ว่าแบบนี้ไหม
เราสลับกันแบบนี้ไหม อ่า อันลงมานี่
สะเก็ดไฟนี่โคตรแรงเลยเจ็บ
ได้ไหม
ได้ได้
นี่ครับเดี๋ยวเรานี่อ่าโอเค ครับผมเดี๋ยวเราติดตามอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะดูถ้าว่าน้ำมันเดือดแล้วนะเดี๋ยวเราจะถอด
ค่ะ
ไอ้ใบตองที่เราจุกไว้นะโอเคซิล
ค่ะ ซิวไปเจอกันตอนสุก
<laughs> ยาวไปครับยาวไปซิล ผมนี่ครับไอ้กระบอกไม้ไผ่มันมันเหลืออยู่หนึ่งกระบอกนะเดี๋ยวเราจะลองลองหุงข้าวดูนะนี่สองกำมือนะโอเคเดี๋ยวเราซาวข้าวให้ดู ว่ามันเป็นยังไง โอเค สาวน้ำเดียวพอครับไอ เขาเรียกอะเขาเรียกอะไร อันนี้มันอยู่ในนั้นนะครับไอโปรตีนเฮ้ยวิตามิน A ถึง Z
วิตามินบี
เอาเอาเขี่ยลงให้หน่อยดิ
ซี
ช่วยเขี่ยหน่อยดิ เออ นี่ครับ ว่าจะไปทำในป่าแล้วครับวันนี้แต่ว่า ฝนมันตกครับตอนนี้ฝนตกเลยครับตกเยอะเลย อ่า นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะ นี่นะเดี๋ยวเราจะ นี่เลย ขอน้ำหน่อยขอน้ำ นี่ครับน้ำ อ่า นี่ครับ นี่ครับน้ำนะดูนะเห็นไหม อ่าครับผม เดี๋ยวเราจะวางอย่างนี้เลยเราไม่ต้องปิดฝาโอเค see you ข้างนอกฝนตกหนักนะครับตอนนี้โอ้ย โอ้ย see you แต่เราก็ยังสู้ๆผ่านไปแล้วสิบห้านาทีครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ see you see you
สามสิบนาทีผ่านไปนะคะยังอยู่
<laughs> ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับสามสิบนาทีแล้วครับนี่หรือว่าเราไอ้ไม้ไผ่มันหนา ไม้ไผ่บางเราก็ไม่กล้านะน้องตุลนะบางครั้งมันไหม้แล้วก็มัน
ไฟลุกบ้าน
มันจะรั่วเลย
อ๋อ
อ่าใช่ไหมนี่ก็คือเราเอาหนาไปก่อนเราไม่เคยทำนะครั้งแรกนะ
ใช่
โอเคครับใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> ครึ่งชั่วโมงแล้วฝนดันตกอีกโอ้ย
ตกรอบสอง
โอ้ย นะซีโอนะเป็นกำลังใจให้น้องตุลหน่อยนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์น้องตุลหน่อยนะ
ค่ะ
น้องตุลจะเฝ้านะจนสุกนะ
ใช่
see you
อยู่ รอให้ถึงเช้าเลย
<laughs> ครับผม
สี่สิบห้านาทีผ่านไปนะคะ
สี่สิบห้านาทีนะ
ค่ะ
โอ้เดือดแล้วนะไอ้น่าจะสุกแล้วอันแรกนี่เดี๋ยวเรา
โอ้โห
ใส่ให้ดูโอ้ว้าววิวหอมไหมน้องตุล
ดูซิดูซิ
โอ้
โอ้โหออกไหมครับ
อื
มีแต่น้ำอ่ะ
ม
โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้
โอ้โห
โอ้ซีโอ
เอาของมาเคลียร์ไหม
ขอเอาครับขอโอเคจะออกแล้วออกแล้ว
ตุนเอาซ่อมให้พ่อหน่อย
ดูสิครับโอ้โหเกิดมาชาตินี้ไม่ได้กินนะครับเนี่ยเพิ่งได้กินเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดเลยครับ
เซียว
หากินไม่ได้อีกแล้วนะครับเนี่ย
อือหือ โห นี่ครับไอเขาเรียกอะไรนะน้องตุนไก่
ไก่
ไก่อะไร
อ่าไก่หลาม
ไก่ลามลามไก่
อืม เขาอันนี้หลามไก่นะครับไม่ใช่ข้าวหลามนะ หลามไก่
โอ้ย
ดูสิว่าควันหัวหอมมากเลยครับตอนนี้ดู
โอ้โห หอมมากๆครับกินตลบอบอวนเลย
ดูเนื้อครับ
อืม
หนูว่าควันจะบอกว่ามากกว่าเสียงตา
ความมันโอ้โหสุดยอด
เอาตุนเขี่ยลงไหม
เอาเร็วๆครับเร็วๆ ดูต้านนี้นะครับเนี่ยจะเอาพันไหมเนี่ย ไปลุกเลยนะครับเนี่ย
โอเค
กระบอกที่สองมาแล้วนะครับเนี่ย
อ่า
ปากที่สองไม่
นะตุนระวังร้อนนะครับโอ้ยน้ำ
ดูครับดูครับอื
โอ้
ม
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้น้ำไก่แน่นอนเพราะเราไม่ได้ใส่น้ำมาก
ไม่มีน้ำเลยนะตัวนะที่ว่าน้ำไก่มันออกมาแล้วในกระบอกไม้นะน้ำกระบอก
ดูสิครับ
ใช่
ไม้ด้วยอ่า โอ้โหหอมไหมทุกคน อ้ว
หอม
โอเค see you เดี๋ยวให้น้องตุนชิมก่อน
เหลือชิมน้ำ
เราจะมาเริ่มชิมกันเลยนะครับ
ใช่ เขาบอกว่าถ้าเป็นนักชิมจริงๆต้องชิมจากน้ำก่อน
นี่ครับเดี๋ยวเราโรยก่อนนะโรย
หนูขอนิดนึง
ต้นหอมผักชี <laughs> หอมผักชีนะหอมไหมนะกินน้องตุน
ไม่กินหอม
โอ้ ยหอมมากมากเลยโอ้โห โอเค
ผมไม่พอ เสร็จแล้วนะคะเราทำ
ครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมได้กินไหมน้องตุล
ค่ะ ก็กิน
หลามไก่นะครับโอ้โหเมนูนี้ผมบอกเลยทรมานบันเทิงมากๆเลย ใครไปสั่งนะถ้าอย่าไอ มันช้านะน้องตุลนะ
ได้
ช้ามากๆเราโอ้โหแต่ว่าโอ้โห มันหอมไหมน้องตุลเอาน้องตุลชิมดูดิ
หา
อืม เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากใช่ไหมโอ้โหหอมไหมน้องตุล หอมไหม
หอม
โอ้โห
หอมอร่อยนะครับ
ครับเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูครับอืม
จุ่มก็ไปอากาศมันนุ่มเผ็ดนิดนึงก็จะออกไม่ได้ค่ะกับหมูมันหอมมาก
ใช
อืม่ นี่ครับนี่ครับอืม
บางทีมันจะเผ็ดนิดเดียว
อืม
แต่หนูอ่ะถ้าถ้ามีผักเกียบต้นหอมก็เลยขมหน่อย
โอ้ หอมมากๆรสชาติดีมากๆเลยโอ้โห
ใช่
สุดยอดครับผม
มันจะหวานมีหวานเผ็ดนิดนึง
ไอ <laughs> ลาบไก่นะโอ้โหเมนูนี้ก็คือเรา
ค่ะ
ทุลักทุเลมากๆเพราะว่าไง
ได้
ไอ้ไม้ไผ่เออไม้ไผ่กว่าจะไปตัดได้ฝนก็ตก
ฝนตก ค่ะ ตก
เราไปย่างข้างนอกไม่ได้
ได้
อ่า
แล้วก็ ย่างนานมาก
นานมากครับไอ้ชั่วโมงนะเป็นชั่วโมง
เป็นทุ่มแล้วตอนนี้
อ่าครับผม จากเราจะเห็นนะครับในคลิปนะว่าเราทำตั้งแต่ตอนสว่างนะ
ใช่เพราะว่าเราเพราะว่าเราบินโดนโดนอันนั้น
อ่า แต่ตอนนี้มืด เออ
มันดึก
มันมาเสียเวลาหน่อยโอเค
ใช่
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ห้างช่อง
ตุลย์พาทั่ว
<laughs> ตุลย์พาทั่วโอเคแล้วก็ตอนนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆนะน้องตุลนะเราจะทำอะไร
ค่ะ เพ
เรามีเพจครับอ่า
ค่ะเพจตุลย์พาทั่ว
Facebook Live Fanpage ตุลย์พาทั่วครับเข้าไปเข้าไปติดตามกันนะ
ได้ก็ แล้วก็จะมีเสื้อขายสามเนาะ
อ่า เรามีเสื้อขายอ่าเสื้อตุลย์พาทั่วนะครับเรายังไม่ขายตอนนี้
ค่ะทุกไซส์ทุกขนาดก็สามร้อยบาท
ราคา สามร้อยบาทนะโอเคครับขอบคุณนะครับอ่าแล้วก็ขอเชิญผู้ใหญ่ใจดีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอมาเหมาน้ำเราได้ผู้สนับสนุนหลักของเราคือ
ค่ะ น้ำผลไม้แปดคุณตั้มเอ่ยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี
นะ น้ำผ่ลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมือง
ขายทั่ว เมืองกระบี่
<laughs> สามร้อยยี่สิบแก้วแล้วครับเราอะไรขายเหมาเลยนะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
ค่ะราคาถูกแล้ว
ถูกมากๆนะสี่ร้อยแปดสิบแก้วเราขาย
สามพันห้าร้อยบาท
สามพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าแก้วสิบสองออนนะมีฝาปิดนะน้องตุนนะโอ้โหเราขาย
ค่ะ
ราคาส่งนะครับไอตอนนี้มันใกล้วันเด็กนะใกล้ปีใหม่นะใครสนใจอ่า
ค่ะ วันเด็กก็ต้อง ไป
นะน้ำปั่นนะ
ได้
น้ำปั่นนะครับเชื่อผมเชื่อนะ
ตอนวันเด็กก็ต้องขายแน่
คนชอบเด็กๆชอบ อ่าครับเด็กๆก็ชอบครับราคาไม่แรงนะครับไอ้คุณสามารถเหมาได้เลยครับสามร้อยยี่สิบแก้ว
ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาท สี่ร้อยแปดสิบแก้ว สามพันห้าร้อย
บาท
อ่าครับผม
มีหลายรสชาติเลยนะคะ
หลายรสชาติเลยมีน้ำอะไรบ้างน้องตุล
มีน้ำมะอุ่นชาเย็นสตรอเบอรี่
เออ
อะไร
แตงโมชาเย็นโกโก้น้ำส้มน้ำองุ่นน้ำบลูเบอร์รี่บลูฮาวายน้ำช็อกโกแลตน้ำไมโลน้ำโอวัลตินอ๋อมันอันเดียวกัน <laughs> โอเคนะ สนใจทักมาเลยครับสนใจทักมาเลย
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบแก้วราคา
สองพันห้าร้อยบาท
สี่ร้อยแปดสิบแก้วราคา
สามพันห้าร้อยบาท
ทักมาเลยครับเบอร์นี้เลยศูนย์แปดแปดเจ็ดห้าหนึ่งศูนย์แปดแปด
แปด แปดแปด
ห้าอ่าครับเบอร์เนี้ยเบอร์ข้างล่างเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับโทรมามาคุยกันก่อนว่าคุณต้องการน้ำไหนนะเราจะจัดให้อ่าครับผมไปส่งที่ไหนอ่าครับรับส่งเลยครับผมคุณจะตักเองหรือจะให้เราไปตักให้นะไม่ใช่ปัญหาเลยน้องตุลนะโอเคครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
กี่แก้ว ได้ ค่ะ
ยกมือทักกวักมือเรียกมาผมไม่ปั่นคุณตั้มคุณจะเหมาไปเลี้ยงนะครับไอ้วันปีใหม่แล้วเนาะวันเด็กอ่าครับผมรับรองเด็กๆชอบนะน้องตุลนะโอเค
ได้ ค่ะ
โอเคสรุปแล้ว อี พี ที่พอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่
อี พี หน้า
See you ผมตอนนี้นะ
ค่ะ
ไอ้ข้าวข้าวนะข้าวที่เราหุงนะหุงใครเห็นบ้างครับ
หนูไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใช่ไหมน้องตุลมันร้อนมากครับ อ่า โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ no
นี่คือข้าวของเรานะครับ
ข้าวข้าวข้าว เดี๋ยว อืม
ข้าวออกไปนิดเดียว
<laughs> นี่ครับข้าวเขาเรียกข้าว ข้าวเราหุงในกระบอกไม้ไผ่นะ
นี่ข้าวข้าวเหมือนข้าวสวยปกติเลย
อ่า อืม
แต่ว่ามันสวยอ่ะ
โอ้
หอมมากนะครับ
หอมมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดก่อน ครับผมเนี่ยไอ โอ้ยโอ้
นี่นะครับโอ้โหสวย้มากเลยนะครับ
โอ ย
แกงเมา
สวยยังไงอ่ะ ดูนะ <laughs> โอ้
กินได้หรือเปล่า
กินได้ครับกินได้มันเป็นกระบอกไม้ไผ่เฉยๆครับ
เออ ก็บอกไม้ไผ่นะ
หมายถึงว่าสีดำกินได้
เรา
เนี่ยเวลาเราไปแถวแถบชายแดนนะครับหลงปงหลงป่าเดินป่านะครับเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ
ผ่าครึ่ง
อืม
ข้าวสวยไม่มีทำไงอ่ะ
นี่นะครับอืม
อ่านี่
อืม
คนละครึ่ง
อืม
อ่า ว้าวนี่เขาใครชอบกินข้าวตังข้าวอะไรนะเขาเรียก
ข้าวตังอะไร
อืม
ข้าวสวย
เขาดังเข้าอันนั้นนะ
ข้าวไผ่
อู้หอมไหม หอมมากๆนะครับอืม ว้า ซียู อืมครับผม
อืมซีอิ๊วนะครับเนี่ย สุกแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ดิบนะครับเนี่ยอืม
สุกแล้วครับผมสุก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 จริง
สุกจริงๆ
ๆอ่าครับผม
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะอร่อยทุกน้ำเลยค่ะขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
I was looking in the darkness for something to hold on. Find you when you were so broken.